เทคโนโลยีไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ กับการเข้ามาของผู้นำที่มีประสบการณ์ระดับโลกคุณภัคพล ตั้งตงฉิน หรือแม็กผู้ถูกตั้งเป็น Country Manager คนแรกของ Canva ประเทศไทย โดยเปิดเผยประวัติที่น่าทึ่งและประสบการณ์ที่หลากหลายทำให้เขากลายเป็นจุดสนใจของวงการเทคโนโลยีไทยอย่างมากคุณแม็กไม่ได้เป็นใบหน้าใหม่สำหรับผู้คนบางกลุ่ม เพราะเขาเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารจาก World โดย To Few Meng T และมีชื่อเสียงในการแก้ปัญหาด้านเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ที่น่าสนใจคือเส้นทางการศึกษาและประสบการณ์ของเขาที่หลากหลายมากถึงขนาดไหน และว่าทำไมการแต่งตั้งเขาเป็น Country Manager ของ Canva ประเทศไทยจึงถูกพูดถึงอย่างมาก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจจะพลาดไป คุณแม็กไม่ได้เพียงแค่มีประสบการณ์ในการทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีระดับโลก แต่เขายังเคยเป็นผู้ชนะการแข่งขันแผนธุรกิจระดับนานาชาติ มากมายรวมถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์การระดับโลกอีกด้วย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งและน่าสนใจมาก แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ว่าการแต่งตั้งเขาเป็น Country Manager ของ Canva ประเทศไทย จะส่งผลต่อวงการเทคโนโลยีไทยอย่างไร และว่าเขาจะนำเสนอนวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่ๆอะไรมาสำหรับตลาดไทย ซึ่งเป็นคำถามที่น่าติดตามและน่าสนใจมาก ดังนั้นการติดตามผลงานของคุณแม็กในอนาคต จึงเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าสนใจมากสำหรับผู้ที่สนใจในวงการเทคโนโลยีไทยการติดตามข่าวสารและการเคลื่อนไหวของ Canva ประเทศไทยในอนาคต จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาด